ไปจีดเลยจีดเลย เอาวิ่งเลย เม ใจเล็กเขามีสามอยู่ตรงสีฟ้า ฟ้าฝั่งเขานะ มันชันมาตรงกลางแล้ว ลูกหมดลูกหมดวิ่งออกมายิงเลยวิ่งออกมายิงเลย ไอตัวตรงกลางลูกหมดทำลูกล่วง ฆ่าไปเลย อ้าวชิบหายลูกหมด เฮ้ยเฮ้ยไอ้เล็กตาย สีฟ้าสีฟ้าตรงกลาง ถอดยิงช่วยตรงกลางหน่อย ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็มีสอง ซ้ายมือซ้ายมือ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิ
ซ้ายอยู่นั่นอยู่นั่น เอา เล็ดเล็ดเขาเพิ่งรับปืน เล็ดออกมาซ้ายมาซ้ายมันมาซ้ายแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วได้ เล็ดเล็ดคานต่อไปตรงกลางได้เลยมุดออกซ้ายเลย มุดออกซ้ายเลยว่างว่างคานไปคานไปคานไปเขาอยู่สีฟ้าฝั่งเขา นอนอยู่ข้างสีเขียวคานไปคานไปคานไป
หลังบังเกอร์เขียวยาว
หลังบังเกอร์เขียว เล็ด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 ออกซ้ายออกซ้าย ออกซ้ายมันมีขาโผล่อยู่ ขาโผล่ ยิงเลย
หลังบังเกอร์เขียว
เย็ดหลังบังเกอร์เขียวเห็นตูดหลังบังเกอร์เขียวอันไกล หลังบังเกอร์เขียวไกล
โอเคแล้วเล็กหลังบังเกอร์น้ำเงิน
โอ้ย
ป้องคานตามมาป้อง คานมาเลย ผ่านมาไม่มีป้อง
ความยาวเลยยาวเลยไม่มี ความยาวเลยเขาอยู่หน้าบังเกอร์หลัก
ซ้ายซ้าย ป้องซ้ายผ่านไป อันนี้ไม่มีตัว ออกไปไม่มีตัว ป้องคานมาบังเกอร์นี้ ตัวเฉียงป้องมีตัวเฉียง
ยิงความยิงตัวไอ้กลางตัวกลาง
ตัวเฉียงตัวขวา
ตัวขวาตัวขวา ความตัวขวากลางกลาง โผล่ดูนี่ตรงไปตรงไปนี่ลูกแผน